มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวยจากน้ำพักน้ำแรงของพระเอกที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เก็บหอมรอมริบซื้อบ้าน เพื่อพาคุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยกัน อย่างฟิล์มธนภัทรนั่นเองค่ะ สำหรับฟิล์มธนภัทรเรียกว่าฮอตเอามากๆในช่วงนี้ จากละครดังเรื่องคุณชายทางช่องวัน 31 ในบทบาทคุณชายเทียน ชายหนุ่มที่ต้องเก็บซ่อนความรักชายรักชายไว้เป็นความลับ เพราะสังคมและครอบครัวไม่ยอมรับ เป็นการพลิกบทบาทพัฒนาระดับการแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนละครติดกันงอมแงม แถมยังออกงานอีเวนต์คู่กับแจมรชตะ หรืออาจิวในเรื่องให้แฟนคลับได้ฟินกัน วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเขา เก็บหอมรอมริบซื้อบ้าน เพื่อจะพาคุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยกัน จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเขาเป็นบ้านหรูราคากว่า 10 ล้านบาทที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง เก็บหอมรอมริบซื้อบ้านเพื่อพาคุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยกัน โดยรายการหอมเป็กโชว์ส่งเพื่อนสาวสุดซีใบเฟิร์นอัญชสาพาไปชมบ้านหลังนี้มาแล้วด้วย เขาเคยเล่าถึงชีวิตตัวเองว่า ผมเป็นเด็กสระบุรีครับ ครอบครัวผมก็ไม่ได้มีฐานะ ผมจำได้ว่าบ้านหลังแรกเป็นปั๊มน้ำมัน นั่นคือบ้านหลังแรกที่ผมจำความได้ จากนั้นผมก็ย้ายบ้านมาซื้อบ้านที่สระบุรีนี่แหละครับ แต่เป็นบ้านหลังเล็กๆ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 50 ตารางเมตร 2 ห้องนอน ค่อนข้างเล็กสำหรับการใช้ชีวิต 4 คน คือพ่อแม่ผมและพี่ชายพอรวมห้องครัวรวมอะไรไปด้วย มันก็ยิ่งเล็กลงไปอีก คล้ายๆคอนโด 24 ตารางเมตร 2 ห้องนอนต่อกัน แต่อยู่กัน 4 คน ตอนนั้นผมรู้สึกว่าชีวิตผมไม่ได้พร้อม และค่อนข้างขาดซะส่วนใหญ่ คือหมายถึงในเรื่องของตังค์ เมื่อถามว่าเคยเจอเหตุการณ์ชีวิตพลิกไหม เขาเผยว่าน่าจะเป็นตอนเรียนจบมั้งครับ เพราะเป็นช่วงที่มีปากเสียงกับที่บ้าน แล้วไม่มีตังค์เหลือเลยไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าห้องสิ้นเดือน และยังเล่าอีกว่าผมเข้าวงการมาตั้งแต่ช่วงอายุยังน้อย ตอนนั้นผมเรียนจบมหาวิทยาลัยมา ถึงแม้ว่าจะได้เกียรตินิยม แต่ผมรู้สึกว่าความรู้ภาษาอังกฤษผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเลยตัดสินใจเอาตังค์งวดสุดท้ายไปลงเรียนภาษาอังกฤษ ตอนนั้นที่ได้จากการทำงาน เก็บตังค์ต่างๆอยู่ประมาณ 60,000 บาท เป็นตังค์ก้อนสุดท้ายที่ผมไม่ได้คิดเลยว่าถ้าหมดแล้วจะหาตังค์ยังไงต่อไป ผมจ่ายค่าเรียนไปทั้งหมด 60,000 บาทเลย หลังจากนั้นผมก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย แล้วก็ขายของที่ตลาดนัดไปด้วย ผมขายเฟรนช์ฟรายทอดกับมันฝรั่งทอดราดชีสที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาครับ วันไหนขายดีมันก็ดี วันไหนขายไม่ดีก็คือขายไม่ได้เลย แล้วผมก็วิ่งขายที่อื่นด้วย สมมุติว่าตอนแรกผมขายที่ตลาดนัด กลับมาเตรียมของถึงตีสี่นอนชั่วโมงเดียว แล้วผมก็สอบได้สจ๊วตพอดี ผมเลยทำสองอาชีพนี้ควบคู่กันมาประมาณปีหนึ่ง ผมเอาวันหยุดที่ไม่ได้บินไปถ่ายละครครับ เป็นบ้านสวยของพระเอกคนดัง เก็บหอมรอมริบจนซื้อบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองได้สำเร็จ เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตที่น่าชื่นชมจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ